ก็เรียกว่าแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมเดินพรมวันนี้เนาะ The Viral Award เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่า อยากที่จะมา support ศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็อยากที่จะมาชมงาน
ครับ
award อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
Viral ของเรายังไงในความคิดคำว่าไวรัลอะไรที่มันเป็นแบบ
อื
Viral ในช่วงนี้
หวายว่าที่จริงสมัยเนี้ยแบบด้วยความที่ว่า social network มันค่อนข้างกว้างมากๆค่ะแบบหวายก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ว่าจะเขาเรียกว่าไงดีเกี่ยวกับ category ไหนก็ตามมันไม่จำเป็นที่จะต้องมา เกี่ยวกับการร้องเพลงหรือว่างานเพลงอีกต่อไปค่ะก็ถ้าใครทำ skit ตลกตลกหรือว่ามีความสามารถอื่นๆเนี่ยตอนนี้หวายก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเป็นอะไรที่ Viral แล้วค่ะก็รู้สึกดีใจที่มีที่เดี๋ยวนี้เราเด็กๆมีแพลตฟอร์มให้โชว์ความสามารถตัวเองแล้วก็โชว์แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ
อย่างผลงานของหวายตอนนี้จะมีอะไรได้เห็นไหมครับ
ผลงานหวายตอนนี้หวายเป็นเพิ่งเป็นศิลปินอิสระค่ะก็เลยอาจจะมีเพลงล่าสุดก็เพลงให้พูดได้ไหมซึ่งก็มีน้องเน็ตมาเป็นพระเอก
สละ
MV ให้นะคะใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะคะ support กันด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็มีจะเป็นคอนเสิร์ตของคุณตาชลินนะคะจะเป็นคอนเสิร์ตชริน in Memory ก็ ทำพี่บอยโกสิยพงษ์เป็นคนทำนะคะแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะจะมีศิลปินหลายท่านเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจอยากมาดูซื้อตั๋วได้แล้วที่ Thai Ticket Major แล้วก็สามารถมาดูได้วันที่ 19 April นี้ค่ะ
อืมจากตัวเราก็ไปขึ้นด้วยเพลง
ขึ้นด้วยค่ะเป็นครั้งแรกที่หวายจะได้ร้องเพลงของคุณตาค่ะ
เตรียมความพร้อมหรือเพลงอะไรพิเศษพิเศษที่เราจะได้ยินได้ฟังกันไหมครับ
โอ้เตรียมเยอะอยู่ค่ะก็ด้วยความที่ว่าเพลงของคุณตาทุกเพลงเป็นเพลงที่ยากมากๆเลยเราว่าเพลงตัวเองยากแล้วเพลงของคุณตานี่คือขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยก็เลยต้องซ้อมค่อนข้างหนักค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ได้ร้องแค่คนเดียวด้วยจะมีการ featuring กับศิลปินอีกท่านสามสองสามท่านด้วยค่ะ ก็เลยตื่นเต้นค่ะ
แต่ก็เต็มที่สำหรับเพื่อคุณตา
อะไรนะ
เต็มที่เพื่อคุณตาเนาะ
เต็มที่แน่นอนค่ะ
อืม เอาขออนุญาตถามเหตุการณ์แรกหวายอาจจะแบบเดินทางต่างประเทศบ่อยแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยเรา ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนตรงไหนเรารับรู้ได้ถึงขนาดไหนวะ
แผ่นดินไหวไหวอยู่บนเตียง <laughs> เป็นคนตื่นสายแต่ว่าตอนนั้นก็ตื่นแล้วค่ะแต่เพิ่งตื่นได้ไม่นานมากทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
โยก
เราแบบทำไมเราถึงมึนหัวแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปทานข้าวฉลองมาวันก่อนหรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนคือวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าไป ปาร์ตี้กับเพื่อน แต่สรุปสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ใช่แล้วว่าเตียงมันขยับด้วยเราก็แบบหรือเราคิดไปเองมันก็ไม่น่าจะคิดไปเองแล้วก็เลยพอพยายามยืนนะคะก็ถึงจะรู้ว่าโอเคนี่คือแผ่นดินไหวแน่นอน เพราะว่า chandelier ก็ขยับของก็ตกมาจาก shelf แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเคยอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เลยทราบว่าโอเคเนี่ยคือ earthquake
หวานเคยเจอต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเคยเจอที่ญี่ปุ่นตอนเด็กๆค่ะใช่
ครับ อย่าง <laughs> ที่ไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันยังไง หมายถึงว่าการป้องกันการ
ก็
save อะไรเนี่ยที่เรา
ก็ ค่อนข้างต่างค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือ <laughs> เราก็ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้รับรู้อะไรมากมายแต่ด้วยความที่ว่าเราโตแล้วพอมันเจอกับตัวเองตอนโตมันก็เลยอาจจะคิดเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือแบบ มันไม่ใช่ว่าชิลแต่มันแค่รู้สึกว่าทุกคน ทราบว่าต้องทำอะไรต้องไปไหนแล้วก็มี alarm เตือนนู่นนี่นั่นมันแบบว่าค่อนข้างที่จะ organize มากเลยค่ะแล้วก็อยู่ดิสนีย์แลนด์ด้วย
อ๋อ เออแล้วก็เราอยากบอกอะไรไหมเห็นมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยอยากจะแบบมีอะไรแนะนำไหมอย่างเงี้ยหวายว่าเออมัน
อืม
ข้อความอะไรการตั้งเตือน
แนะนำเหรอคะก็ อยากให้ทุกคนทราบว่าที่จริงแล้วเวลามี earthquake อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากแล้วถ้า มันยัง สั่นอยู่ก็ควรที่จะหา โต๊ะหรือว่าอะไรให้เราหลบข้างใต้ค่ะแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็ถ้า escape ได้ก็ escape นะคะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในตึกที่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พยายามตั้งเตือนสติแล้วก็ ลงมาให้เร็วที่สุดค่ะที่สำคัญอย่าลืมสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะทุกคนเพราะว่า <laughs> บอกว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็น ก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะก็อยากที่จะฝากตรงนี้ไว้กับทุกคนแล้วที่สำคัญขอให้บ้านเรามี emergency system notification นะคะเพราะว่าหวายรู้สึกว่ามันเป็นปี 2025 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น basic needs ของ human กันเองอะค่ะใช่ก็หวังว่าเราจะมีระบบนี้เร็วๆนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณ